สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่ง พรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระสองพระนะครับ พูดคุยกันเรื่องพระนะครับกันเช่นเคย นะครับก็วันนี้มาชมพระที่ ไม่ค่อยจะได้เจอมานานแล้วนะครับเพิ่งได้เจอนะครับก็มีลงบ่อยอยู่แต่ลงไปก็ปิดไปหมดแล้วนะครับก็ไม่ค่อยจะเจอละนะครับเพิ่งจะได้องค์ใหม่มานะครับเป็นพระปิดตานะครับหลวงปู่โต๊ะวัดลาดปลาเค้านะครับปีสองห้าสองหนึ่ง นี่นะครับผมนะ นี่นะครับองค์นี้ก็ออกเนื้อโซนออกเขียวๆนะพวกนี้นะครับ นะครับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดลาดปลาเค้าเนี่ยนะครับเรามีออกหลายสีหลายโซนนะครับเนาะองค์นี้ออกสีเขียวๆนะครับก็ดูนะพวกนี้นะครับเนาะ นะครับก็ได้มาอย่างนี้ก็ ก็เดี๋ยวชมกันอย่างนี้เดี๋ยวผมแกะกรอบให้ชมนะครับพี่นะครับก็อยากจะให้เดิมที่สุดก็ได้มาอย่างนี้ก็ก็ยังไม่แกะก็นี่เดี๋ยวแกะพร้อมกันไปเลย แล้วดูความคมชัดของเห็นไหมครับอักขระเลขยันต์นะครับเนาะนี่ นะครับผม นี่นะครับ ก็นะครับเช่นเคยนะครับเนาะก็อย่างที่บอกไปช่วงนี้นะครับขอเป็นฤกษ์สะดวกผมนะครับเนาะเพราะปกติจะลงพระตอนสายๆนะครับแต่ตอนนี้ผม ยุ่งๆงานบัญชีนะครับเนาะพอดีลูกค้าเขาจะหยุดสงกรานต์กันนะครับก็ต้อง ไล่บีเก็บงานให้ครบก่อนสงกรานต์ก่อนเขาจะหยุดกันนะครับก็ ก็เอาฤกษ์สะดวกผมไปก่อนนะเพื่อนๆนะครับก็ตอนนี้ก็จะสี่โมงเย็นแล้วนะครับก็ เพิ่งจะได้มาลงคลิปนะครับก็เอางานหลักเราก่อนเนาะเพื่อนๆนะครับเอารายได้หลักเราก่อน นะครับผมก็พอว่างก็เดี๋ยวมาชมพระกันเช่นเคยนะครับ นี่นะครับเป็นพระปิดตานะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดลาดปลาเค้านะครับปีสองห้าสองหนึ่งนะครับผมนะ ก็พี่เขานะครับ พี่เขาห้อยใช้นะครับผมนะก็ คุยตามภาษาคนชอบสิ่งเดียวกันนะครับแล้วก็คุยไปคุยมาคุยไปคุยมาก็นะครับ คุยราคงราคาก็พอแบ่งกันก็เลยอขอแบ่งพี่เขามานะครับเดี๋ยว นะครับเดี๋ยวผมขอแกะหน่อย อึ๊บ หน้าปนี้ สายตา สายตาสั้นนะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าแกะในกล้องเดี๋ยวผมมองไม่ชัดเดี๋ยวผมขอ แกะก่อนนะครับผม ได้แล้วนะ นี่นะวันนี้อึ๊บเอาไม้จิ้มหน่อยมาแล้วนะ นี่นะครับผม นี่นะครับ นี่นะนะครับ นี่นะครับก็ นี่ได้มาทั้งกรอบอย่างนี้เดี๋ยวถ้านะครับดูเพื่อนๆพี่ดูเบื้องต้นเลยเห็นไหมครับ เสี้ยนนะครับเสี้ยนเสี้ยนเหมือนขอบตัดนั่นแหละนะเห็นไหมครับวิธีการสร้างนะนะครับคอยรอยคูดไปข้างหลัง แล้วก็การปิ้นนะครับเนาะเห็นไหมครับมันต้องมีตัวสายไปเหตุนะครับเนาะเห็นไหมครับเขาลูดไปข้างหลังนะครับการสร้างพระแล้วก็ปิ้นมาข้างหลังนะครับแล้วดูวันหน้าออกสีเขียวๆนะครับความคมชัดนะครับผมนะนี่นะครับเนาะ นี่ ดูนะครับผม นี่นะนะครับ ก็ได้มาอย่างทั้งกรอบอย่างนี้นะครับถ้าผม ถ้ามีเพื่อนพี่ปิดไปก็องค์นี้ก็ผมก็ไปกับกับกรอบเหมือนกันอย่างนี้แหละนะครับมายังไงก็ไปอย่างนั้นนะครับเนาะนะครับ ก็กรอบเพื่อนพี่จะใช้ไม่ใช้ก็แล้วแต่เพื่อนพี่นะครับผมนะนี่ นะครับเนาะเห็นไหมครับ พระนะครับก็อย่างที่บอกนะครับพระปีสองหนึ่งนะครับก็ดูเนื้อหาให้มันเป็นสองปีสองหนึ่งเห็นไหมครับ นะครับคาบไข่คาบนวลเห็นไหมครับเนาะไข่ดินเนี่ยนะครับเนาะ ไข่ดินเอ้ยไม่ใช่ไข่ผงนะครับฝ้าผงเห็นไหมครับมันจะมีธรรมชาติของเขานะครับเนาะพระปีสองหนึ่งนะครับเนาะ แล้วก็มีรอยเส้นเสี้ยนแล้วก็เนี่ยนะครับเนาะ ดูนะครับความคมชัดนะครับผมนะก็อย่างที่บอกนะครับพระพิมพ์นี้นะครับมีหลายเนื้อหลายสีหลายวันหน้านะครับเดี๋ยวเรามาดู มาดูแนวทางการเล่นหานะครับเนาะ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ก็นี่นะครับเนาะก็เล่นหาก่อนอื่นก็เล่นหาทั่วไปนะครับดีๆพระอะไรก็เล่นทั่วไปนั่นแหละเว็บพระนะครับ นี่ เฟซบุ๊กเว็บยงเว็บยูนะครับหนังสือพระอะไรก็มีลงทั่วไปนะวันนี้นะ นี่นะครับ ก็หนังสือรุ่นเก่าอะไรเขาก็เล่นกันนะครับเนาะแล้วก็เห็นไหมครับนะ ทั่วๆไปนะครับแล้วก็ที่ผมจะบอกก็คือเห็นไหมครับ พระนะครับเขามีหลายสีหลายวรรณะนะครับเดี๋ยว นี่นะครับเนาะ เดี๋ยวยังไงดี นี่นะนี่เห็นไหมครับ ก็จะมีว่านสบู่เลือดนะครับสีแดงนะครับสีขาวนะครับวรรณะแก่เหลืองวรรณะน้ำตาลนะครับผมนะ วรรณะเขียวเห็นไหมครับวรรณะน้ำตาลวรรณะเหลืองนะครับมันมีหลายวรรณะนะนี่นะครับนะ นี่พระเขามีหลายวรรณะนะครับเนาะเห็นไหมครับนี่นะครับเนาะ ก็จะมีนะครับเนาะว่านเกสรผงไอ้ผงพุทธคุณผงเกสรดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับท่านก็ผงใบลาน ผงธูปนะท่านก็ผสมกันไปผสมกันมาว่านสบู่เลือดนะครับมันก็เห็นไหมครับ เนี่ยว่านสบู่เลือดเพื่อนๆไม่ดูองค์นี้เห็นไหมครับนะ เนี่ยเห็นไหมครับแขนแขนตรงแขนแขนมีแดงๆด้วยนะครับเนาะเห็นไหมครับ ก็ผสมกันไปกันมาไม่รู้ว่า ไปโดนว่านสบู่เลือดหรือเปล่าเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เนี่ยไม่ได้ดูนะครับก็เห็นกันอยู่นะนะครับเห็นไหมครับ นะครับก็เนื้อหาท่านมีหลายโซนนะครับพระชุดนี้ท่านสร้างไป ไปช่วยงานนะครับผมนะนี่เห็นไหมครับก็มีหลายโซนนะนะครับ ก็ไม่ใช่ผมก็ให้ดูเพื่อที่จะเห็นไหมครับ องค์นี้องค์เหลืองๆเห็นไหมครับดูขาออกแดงๆเห็นไหมครับนะ ก็เป็นเนี่ยเนื้อหาของท่านนะนี่นะเนาะนี่นะครับเนาะ ก็นะครับพระรุ่นนี้นะครับเจตนาดีเจตนาบริสุทธิ์อีกรุ่นหนึ่งนะครับผมนะก็ เล่นหาทั่วๆไปนะครับก็ อึ๊บ เอา ประวัติสักหน่อยนะพอดีนะจะได้แบบตามคอนเซปต์เรานะครับเนาะสะสมเพราะศรัทธานะครับเนาะว่าพระรุ่นนี้นะครับน่าใช้น่าศรัทธาน่าขึ้นคอเพราะอะไร นะครับแต่ถ้า แต่ถ้า อ่าน่าใช้น่าขึ้นคอเพราะอ่ารุ่นนี้นะสองหมื่นนะรุ่นนี้ห้าหมื่นห้อยไว้ราคาจะขึ้นนะครับเนาะช่องผมก็อาจจะแบบไม่ถูกใจเพื่อนพี่ๆนะครับเพราะผมเน้น สะสมเพราะศรัทธานะครับเนาะนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับผมนะ ก็นะครับเนาะวัดลาดปลาเค้านะพี่ๆนะปีสองห้าสองหนึ่งนะครับทางวัดทำการปฏิสังขรณ์วัดนะครับ ซึ่งมีสภาพทรุดโทรมเสื่อมเสื่อมลงตาม เสื่อมลงตามกาลเวลานะครับจึงได้มีการจัดสร้างวัตถุมงคลมงคลขึ้น พระครูวิมลหารกิจนะครับหรือหลวงพ่อหลอมนะครับเนาะเจ้าอาวาส ที่ตอนนั้นท่านยังไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสนะครับท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะครับ ท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่โต๊ะนะก็คือได้นิมนต์ท่านมาปลุกเสกวัตถุมงคลด้วยนะครับเนาะ ก็นะครับทางวัด วัดลาดปลาเค้าอะนะนะครับมีการสร้างพระขึ้นมานะครับเนาะ แล้วตอนนี้หลวงปู่โต๊ะนะท่านได้ทราบถึงเจตนารมณ์ของหลวงพ่อหลอมนะครับรวมถึงมองเห็นคุณประโยชน์ต่อ พุทธศาสนานะครับในภายภาคหน้านะครับท่านจึงได้นำพระปิดตามหาเสน่ห์เนี่ยรุ่นเนี้ยนะครับ นะครับหลังยันพุทโธเนี่ยนะครับนำมาให้วัดให้วัดลาดปลาเค้าถึงสี่หลังนะเนี่ยนะครับเนาะ ก็คือพระชุดนี้ท่านสร้างเองนะครับท่านสร้างเองมวลสารท่านเองนะครับท่านสร้างเองเสกเองมาแล้วนะครับแล้วก็มาเข้าพิธีที่ที่วัดลาดปลาเค้าเสกอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะก็คือ วัดลาดปลาเค้าที่ผมบอกไปนะครับเขามีการสร้างวัดเอ้ยเขามีการสร้างพระของเขานะครับแต่หลวงปู่โต๊ะนะครับ ท่านนำของท่านมาเองท่านมาช่วยแล้วก็มาช่วยเสกในงานนั้นนะอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ แล้วก็นะครับพระชุดนี้เอ้พระรุ่นนี้นะครับได้หลวงปู่โต๊ะสร้างหลวงปู่เสก หลวงปู่โต๊ะเสกคือไม่พอนะครับเรามาเสกซ้ำที่ ที่วัดลาดปลาเค้าอีกครั้งหนึ่งครับนะรวมเกจิอาจารย์อีกแปดรูปนะครับเนาะก็มีหลวงพ่อสุดนะครับวัดกาหลงนะครับหลวงพ่อพรหมขนอนเหนือนะครับหลวงพ่อแช่มดอนยายหอมนะครับหลวงปู่เริ่ม จุกกระเชอหลวงปู่คำมีวัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับหลวงปู่เหรียญบางละหงหลวงพ่อสาย วัดบางรักใหญ่หลวงพ่อเสงวัดบางนานะครับแล้วก็หลวงปู่โต้นะครับเพราะท่านเป็นประธานนะนะครับ ประธานปลุกเสกนะครับผมนะ ประมาณนี้นะเพื่อนพี่ๆนะเนาะก็ รู้ประวัติกันก่อนว่าเออใครเสกบ้างอะไรบ้างมวลสารเนี่ยหาการสร้างเป็นยังไง บริสุทธิ์ยังไงนะครับผมนะมา ลงกล้องส่องกันนะครับผม ก็ดูนะครับผมนะเนื้อออกโซนเนี่ยเป็นนี่นะ โซนเขียวเขียวเขียวนะครับเนาะนะครับ น่าจะผสมเกสรดอกไม้นะครับแล้วก็ดูไข่นะครับไข่ผงนะครับเห็นไหมครับ ตรงแขนมีออกแดงๆด้วยนะครับ นี่นะครับผม เส้นขาสะดงสะดือมือนะครับแล้วก็นี่นะครับเนาะ เส้นเสี้ยนนะครับเนาะก็เหมือนขอบตัดพระเหรียญนั่นแหละนะครับเนาะการ ยูจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับ แล้วก็การปิ้นนะครับการปิ้นของเนี่ยนะครับเนาะนี่ มาด้านหลังนะครับผมนะก็ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะหลายๆรุ่นก็จะเป็นอย่างเงี้ย <laughs> อารมณ์ปิ้นๆอย่างงี้นะเป็นวีเป็นวีนะ แล้วก็ดูนะครับเอกลักษณ์เลขยันนะครับเห็นไหมครับคมชัดลึกนะครับเนาะ นี่นะครับผมแล้วก็ไขต่างๆไม่อยากให้มองข้ามนะครับพระปีสองหนึ่งนะ นะครับคราบไขต่างๆธรรมชาติความแห้งนะครับธรรมชาติไขที่ มันเป็นน้ำนะนะเป็นพี่นะมันเจอฝุ่นเจออะไรที่มันต้องแห้งอะไรอย่างนี้นะเป็นพี่นะ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับมันจะเป็นธรรมชาติของเขานะครับผมนะที่ อยากให้เพื่อนพี่ๆนะครับใช้ดูพระด้วยนะครับผมนะดู เห็นไหมครับเส้นเสี้ยนนะครับผม นี่นะ นี่นะครับผมนะ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่เช่นเคยนะครับที่แวะเข้ามารับที่แวะเข้ามารับชมนะครับแล้วก็ ฝากด้วยนะครับใครเพื่อนๆพี่ที่เข้ามาใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ช่องให้ผมกันด้วยนะครับเนาะขอบคุณครับ สวัสดีครับ